น่ารักจัง มีท่าเต้นใหม่มาได้วยเหรอ โหแบบ เต็งชอบทำให้เขารู้สึกพิเศษจังเลย
เอาเข้าตัวเป็นคนพิเศษอ่ะ ไหนกอดทีได้ไหม
ค่ะ
ปีตัว เห็นเห็นตัว
นี่มันไม่โดนอ่ะ
ไม่โดนอีกแก
ไม่โดนอีกแล้วมันท่ามันยากจังเลยเนาะ อื
โอ้
มโอ้ย
โห โอ้ยปากเปียกปากแฉะ ไม่ต้องทุบไม่ต้องทุบ ไม่ต้องทุบ
ตัว มัน
พังแล้วบางตัวทุบขนาดนั้น ปากเปียกปากแฉะ อ่ะไล่เลยไล่เลย
มันมันก็จะโรแมนติกแล้วแต่ท่าแม่
ถ้ามันหื่นไปหน่อย
เออนี่ได้อยู่ตัว
แบบนี้ได้อยู่
อืม
อืม
ตัว เขาเขา เขาโรแมนติกไม่ได้เลยวินาทีนะ
จุบจับจุบจับกันเลยอ่ะดูดิตัว
อุ้ยจะรั่วว่ะ
เพลงโคตรโรแมนติกเลยเราหื่นกันอะตัว
แกงาจบใช่ไหมโรแมนติกมากเอาเต้นดีกว่าที่รัก
เต้นเหรอได้ได้เลย
แบบเต้นรำอ่ะตัวเอง ตัวแม่งโคตรจี้เลยว่ะ มา ตัวมา
มันไม่เข้ากับเพลงกันตัว
<laughs> เอาไหมเอาไหม ลองดูดิ
เฮ้ยจึ๊บเฮ้ยเอ๊บ
ครับ
อะไรของตัว
เอ้ยเอ๊ะ
หนักแล้วเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ
ฮึบจะฮึบจะ ตัวไหววะเนี่ย
เขาว่าตัวไม่น่าไหวอ่ะ จะรั่วว่ะทุกคน
เอ้ยลำโพงไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่
<laughs>
หมดเพลงที่เลือกมาหมดแล้ว
ตั้งแต่จูบกันแล้วตัวเอง ตัวเองเอาใหม่ตัวเองลองรับเรื่อย
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song.
ๆเฮ้ยท่านี้น่ารักว่ะตัวเอง
อืม
What I see now, I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
น่ารักจัง เอ๊ะ เออ มันเขาว่าถ้าธรรมดาเถอะสโลว์สองเนี่ย เบสิกสุดแล้ว อืมเพลงอะไรอ่ะ
เขาชอบทำนองอะตัว
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm
ฟังแล้วมันสบายนะตัวลองฟังดู
to fall?
โอเค
Watching you stand alone. All of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer.
I die every day waited for you
Darling, don't be afraid.
น่ารักจัง
I've loved you for a thousand years. I love you for a thousand more.
I have died every day waited for you.
Beauty in all she is. I will be brave.
ดูรูปเขาดิตัวรูปเขาน่ารักอะ
ไหน เอามานี้ ส่งมาให้ดูดิ
ทวิตไงตัว
รูปใคร
ผู้ชายน่าจะ
อ๋อ
ใครเปียกใครแฉะหมดแล้วแหละสภาพ
ดีเหรอเพื่อนเขาเอง
อ๋อเหรอ
อืมอยู่เวสซี่
อือหือเวลลี่ซะด้วย
อืม น่ารักจัง ไม่ว่าที่ที่ไหน จะไปที่ไหนก็ขอแค่มีตัวอยู่มันก็เป็นที่ที่พิเศษหมดแหละ ใช่ปะ
เหมือนเขาแหละเขา มีตัวอยู่เขาก็หายเครียดนะอย่างเมื่อวาน
จริงเหรอ
ใช่อย่างน้อยก็เป็นพลังบวกให้เขาอะ
เขาก็ดีใจนะที่เขาแบบ เป็นพลังบวกให้ตัว แล้วเขาก็จะเป็นความประสาทให้ตัวด้วย โอเคไหม
จ้ะ
จ้ะ เพลงคือดื้อเหรอ Every time every day waiting for you รอตะวันตกดินมันจะสวยมากเลยตัวยิ่งท้องฟ้าใสไหมอ่ะ
รอเนี่ยรออยู่เนี่ย
ใช่ครับ มีเพลงให้เขาฟังอีกปะ
มีเพลงนี้เพราะไหม
เยอะเลยเหรอเขาอยากฟังเพลงใหม่ๆบ้างอ่ะเขาวนแต่เพลงเดินซ้ำ
หมายถึงที่ตัวเปิดแล้วเหรอ หรือว่าหมายถึงให้เขาหาเพลงใหม่
ๆไม่แบบว่าที่เขาเปิดนั่นแหละ แต่ก็ไม่ถึงว่า เขาอยากแบบ อยากรู้จักแบบเพลงใหม่ๆที่ตัวอยากมอบให้เขาบ้าง
ๆได้สิเดี๋ยวหาแป๊บ
แบบไม่ต้องพยายามแบบอยากให้อยู่แล้วอ่ะ เหมือนเพลงนี้ไง
ได้ฟาร์ม
หึ
งานขาว
ใช่ไหมหรอ
อ่ะฟังผ่านเพลงแล้วกันตัว
คืออะไรอ่ะ <laughs>
ให้คำสัญญาว่าจะไม่ไปไหน
น่ารักจัง น้องซิมสวัสดีครับ
แม้ต้องเจออะไรที่มันร้ายโปรดฟังไว้ เพียงให้รู้ว่าอยากขอบคุณ
ที่เธอนั้นยังไม่ไปไหนปาฏิหาริย์บันดาลเราสอง
ให้กุมหัวใจกันเอาไว้
แม้ว่าฉันจะเลวหรือร้ายยังไง
เธอยังรักและพร้อมเข้าใจ ที่ฉันเป็น โอ้ แค่บางครั้งฉันยังสับสน ทำไมหรือรักฉันไรเหตุผล บางครั้งก็ดีให้ชื่นหัวใจบางทีก็หนีฉันไปเสียไกลว่าเว ตอนที่หกล้มในวันร้าย เธออยู่กับฉันไม่หายไปไหน ฉันขอให้เธอโปรด think again เพราะรู้ตัวเองว่ายังเกเรรับได้ไหม อาจนิสัย ไม่ค่อย
ที่เธอนั้นยังไม่ไปไหนปาฏิหาริย์บันดาลเราสอง
ชอบไหมตัว
ชอบครับ แต่ตัวเองอย่าลืมไปฟัง เพลงนั้นนะความหมายอ่ะ
เพลงอะไรหรอ
All I ever need อ่ะ
โอ้โห อ๋อที่ที่ตัวเปิดนั่นเหรอ
ใช่
วันพรุ่งนี้จะดีหรือร้ายอย่างไรแค่มีเธอฉันก็จะไป อย่างแน่นอน แค่เธอกับฉันวันนี้ หรือว่าวันไหนที่ไม่ได้เจอ แล้วเธอไม่คิดถึงกันบ้างเหรอ มาหาได้ เลยไม่เกินหัวใจพลันนั่งเขียนเพลงและก็เขินไปเธอไม่รู้ แต่ฉันรู้
เพลงอะไรดีนะ โอเคเขาจะร้องเพลงนี้ให้ตัวฟัง
ครับ
ฟังนะครับที่รัก เขากำลังจะร้อง โอเคปะ
จ้ะ
เขาร้องไม่เพอนะห้ามผิดหวังด้วย
ครับ ถ้าตัวร้องให้ฟังเนี่ยเขาก็ร้องให้ฟังนิดนึง
ก็ได้
เพราะเขาก็ร้องไม่เพราะเหมือนกัน
แต่เขาตั้งใจร้องให้ตัวฟังนะ
จ้ะ
เขาชอบตื่นเต้นเวลาร้องให้แฟนแบบตัวฟังอะ เหมือนฝนตกตอนหน้าแล้งเหมือนเห็นสายลมขึ้นกลางแจ้งเหมือนลมหนาวเดือนเมษา เหมือนหัวใจอ่อนล้ากับแข็งแกร่งเหมือนคนกำลังมีรัง เหมือนคนหลงทางพบคนรู้จักเหมือนเจอของสำคัญที่หล่นหายเหมือนไรนั้นกลายเป็นดีมากเหมือน ที่ฉันนั้นได้มาพบกับเธอ ชีวิตฉันจึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร
เพราะที่สุด
ไรแค่นี้พอ
เพราะมากครับ จ้ะ
ตัวเองตัวเองตัวเองไม่ร้องให้เขาฟังอ่ะ
ร้องไปแก้วหน้าม้าเลยตัวเองตัวเอง
ตัวเองจะตัวเองจะแบบบิดเขาอ่ะ ไม่ต้องเลยตัวบอกตัวจะร้องให้เขาฟังท่อนหนึ่ง
ก็ท่อนหนึ่งไงท่อนหนึ่งไง
อ่ะลองฟังฟังฟัง
โอเคแป๊บหนึ่ง
เออเขาเขินเนาะเขายังไม่ฟังเขาเขินตัวเองแล้ว เอาจริงเขินนะเนี่ย
รอฟังนะตัว
ครับ
ในคืนที่ฟ้านี้มีแต่ความมืดของดาว รู้สึกเหน็บหนาวเมื่อไม่มีใครเคียงข้างกาย อยากให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวอันพร่ำพาย ทั้งชีวิตให้มีความหมาย ด้วยใจใครสักคนแล้วเธอ ก็เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มีหวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว มีเพียงความรักให้กันและให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน เออเอาแค่นี้ลั่นทัว
โอ้ย
ตัว อยู่เนี่ย
โอ้ยตัวเอง
ฮะ
น่ารักจนใจเจ็บเลยอะ
เฮ้ยตัวเขาร้องไม่เป็นอ่ะ
โอ้ตัว
นี่เขาร้องเขาเปิดเขาเปิดเนื้อร้องสดเลยเนี่ย
เขาเขิน
จ้ะ
โอ้
อะไรอะตัว
โอ้ยเขาเขินอะ ตัวเองน่ารักเกิน โห น่ารักเกินนะ
โอ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ย
ตัวเอง
จ๋า หืมไปไหนจ๊ะ นะ
โอ้เล่นหนังอินเดียอีกอะ ตัวเอง เขา จะตุย
ไปมันไป
เขาไม่ได้จะตุยในซีแบบไม่ได้จะตุยแบบไม่ได้จะตุยไม่ได้จะตุยแบบเขาไม่ได้จะตุยแบบหิวข้าวเขาแบบเขาจะละลายไปในธีมในตัว
เดี๋ยวก็พูดไหม
จริงๆ เขาแบบ เขาจะละลายเลยอ่ะ
เฮ้ยละลายละลาย
น่ารักอ่ะ
เฮ้ย
ต้องเต็มเพลงนะต่อไปอ่ะ
อะไรนะตัว
ต่อไปต้องเต็มเพลงนะ
เต็มเพลงเลยเหรอ
ใช่
โอ้นี่เขาอ้อย
มันมีอยู่ท่อนนึงอ่ะไอเจอเป็นเจ้าหญิงอ่ะท่อนพีกอ่ะ
เพลงมันก็ร้องยากนะตัวเออ
ใครแชร์ให้ขอบคุณนะครับ
เรียงความให้ตัวฟัง
ไม่เต็งร้องเพราะมากน่ารักด้วยรักตัวตั้งใจนะเขาไม่อยากชมตัวเยอะว่าเดี๋ยวตัวเหลิง
เอ้า ฮึบเป็นไง เสียอาการ เสียอาการปะล่ะ
เขาต่างหากที่เสียอาการอ่ะ
อันนี้รัก อ๋อเหรอ
เธอใต้แสงดาว
ทำไมอะ
อะไรนะ
ที่รัก
บอลร้องเพลงประจำตัวเขาด้วยน่ารักไหนเพลงอะไรหึ อะไรครับที่รัก
ชอบหรือเปล่าเพลงอะ
ชอบครับ
เขินเหรอ
เขินเขายังเขินอยู่เลยเนี่ย
อีตัว
จริงๆตัว เขาไม่คิดว่าตัวจะร้องเพลงนี้ด้วยซ้ำอ่ะ ตัวร้องเพลงแต่ละเพลงหรือแบบ เปิดแต่ละเพลงแบบมีความหมายมากเลยอะ
แค่ความ
ตัวเองจอดรถคุยไหม
เพลงนี้คือแบบร้อง แรก
คือแบบเขาแบบ เขาแบบ แบบแบบว่าไม่ไหวอ่ะแบบ เขา เขา ไม่คิดว่าตัวจะร้องเพลงนี้ให้มันน่ารักมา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 กเลยอ่ะ ตัวแม่งโคตรน่ารักเลย น่ารักเนาะ ใจก็มีดวงเดียวไม่ได้เป็นของใคร
ชอบเปล่าชอบเนาะ
รักเลย
เฮ้ยตัว
เขาว่ารักตัวเลย ไหนเขาขอคิสหน่อยดิมันเป็นไงตัว อือหือ
พวกเหมือนเขาหื่นกามมาตัวแล้วดูตำ
แล้วดูตัวฟัดเขาดิอืมอ่ะเนี้ย
ตำรวจก็ตำรวจก็หมอมาดูดิ
ตัวอืมอ่ะเนี้ยตัวฟัดเขาอ่ะ อืมอ่ะเอ้ยอันนี้ฮัก
โอ้
ครับที่รัก
อื้อหือ
อุ้ยท่านี้เลย
อันนี้เป็นท่าเริ่มต้นเลยเนี่ยต่อไปก็เรียบร้อย หมอคงงงอ่ะมึงดูมึงสองคนมาทำอะไรกันวะ
โหท่านี้น่ารักแล้วเนี่ย ท่า
มีขย่งด้วยตัวนี้เห็นปะ
ฮักนิวสองใช่เขาขยิง
มองไม่เห็นหน้าเลยเนี่ย
จ้องตาเขาดิ
มันมองข้างล่างอยู่อ่ะ
อืม
ไม่ใช่ โอ้โหจับแน่นเลยโรคจิตจัด ตัวดูหมอดิ
โอ้โรแมนติกเกิน เอาพอมาเห็นโดนไม้เรียวแล้ว
อืม
หรือเปล่า
รับผิดชอบได้ไม่เป็นไร
ใช่หรอ
ใช่
หนีตามกันไปเลยป้าถ้าสินสอดมันแพงอ่ะ
เอ้ยตัว
ครับ ตัวไหวเปล่า
ไม่มีคำว่า ไหว
อะไรไหว
ทุกอย่างเอาไหวหมด โอ้โหดูมันจับจับแบบหื่นด้วย
ไหนลองอันแรกสิ หึ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็น่ารักนะอุ้ยแต่ตัวเหมือนผู้หญิงเลยอ่ะ
พื้นพื้นไม่เท่ากันปะตัวมันนี่กับมันนี่กัน มันน่าจะไม่เท่ากันอ่ะตัว
มันน่ารักมากเลยนะ เป็นดังกาแฟขมหนึ่งขนมที่ติดฟัน
เดี๋ยวตัวเรามาใหม่ดิ
อุ้ยมันแนบชิดอ่ะ
เหมือนเขาเป็นผู้หญิงอะตัว
ตัวเหมือนผู้หญิงเลยนะ
ดูเย่งด้วยดูย่อเย่งด้วยอ่ะ ชึบ
ชิบ
อะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ครับ
ครับ อะไรอ่ะตัว
ไม่รู้เหมือนกัน มันก็คือท่ากอด ดูนี่มันจะกอดยังไงอ่ะ
อืมนั่นสิ ไปลองกันที่แลนด์ดีกว่าตัวเพราะว่า
ฮะ
เราต้องเก็บ
คลิปอะไรเหรอ
เราต้องแบบ เที่ยวแบบบ่อยๆตัวไม่ใช่แบบวันนี้เที่ยวแบบหมด
ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแรงหมด
โอ้ยที่ไหนก็เที่ยวเหมือนกัน
ทำไมหมอวิ่งบ่อยเขามีอุ้มฆ่าเหรอวะตัว
ไม่รู้ครับ
เขาได้มีลากกันปะ
ไม่น่าจะลากหรอกมั้ง
เอาจริงอยู่กับตัวไม่ต้องเที่ยวเราก็เหมือนเหมือนเที่ยวอยู่ละ
ทำไมหรอ
ก็เราก็ขับรถไปนู่นไปนี่กันอยู่ละ
ใช่
เธอทำเธอรู้การรักใครสักคน